จุ่มเลยทุยไปเลย
เออ
ต้องระเบิดจ้า สองนะจ้า กินแล้วก็มันก็สิไปโกนซื้อวือจ้า อะไร
ระเบิดรูแบบไม่เผ็ดได้ไหม
ได้จ้า ได้นะจ๊ะ
มีแฟนคลับของจริง
ขอบคุณนะคะ ที่มาจากอำนาจเจริญจ้า
ค่ะมาไกลมาก
เอ้ยไม่ไกลจ้า
รอยค่ะ
ไก่อยู่เด้อค่ะอำนาจเจริญไก่นะเจ๊
4-5 ชั่วโมงค่ะกว่าจะถึง
เอามาเลยค่ะ
กลับพอดีครับเลยมาแวะกิน
ค่ะ มาธุระหรือคะ
บ้านอยู่บ้านผมอยู่ชัยภูมินี่แหละ แต่ว่านี่เขาเป็นคนอำนาจไปเป็นเขยที่นู่น
อันใช่พูด
ตามรอยบอกว่าต้องพามาแกล้งคอให้ได้นะก่อนจะมา
เขาก็เลยอยากมา
ค่ะ ค่ะ
ใส่ร้อยชุด
ลูกชิ้นเลือกเลยนะคะ แล้วก็บ่ปิดจ้ะ นั่งรอนะคะ ลูก นั่งรอเด้อ
อันนี้ชุด อันนี้ครับให้ชุดนึงนะคะ
ค่ะ จ้ะ
แล้วแต่ชุดกลับบ้าน
อ๋อครับผม
จ้ะ กินซะก่อนแน่จะกลับบ้าน อันบ่ทันได้กินอยู่ แต่กินก็บ่ทันได้กินอยู่จ้า
ใช่ ย่านเบิด
มันบ่เบิดดอกจ้า จ้า
อันนี้ด้วย อันนี้เอาข้าวรวม รวมเดียวกัน
เขากะเพราแล้ว
กะเพรารวม
<laughs> กินบ่เบิดดอกค่ะ ไปเรื่อยๆ นะคะ แม่นจ้า นั่นแหละแม่น้า แม่น้าเราก็สวยจะได้ล่ะ อ้าว แล้วสวยเนาะแม่น้าน่ะ แล้วเป็นนางงามเนาะ แล้วเป็นนางงามเนาะแม่น้าน่ะ บ่คือแม่หอยเด้ แม่หอยเป็นตลก เอ้า แม่หมายแล้วเฮ็ดอันไหนนี่ฮือจัน แม่หมายแล้วคือจังอันนี้เนี่ยแบบนี้วะ มันคือจัง <laughs> มีแต่อันเบ้อเร่อเบ้อร่าใหญ่ๆ แท้
เออ
นี่แม่ <laughs> นี่แม่จัน นี่มันจะกินได้หรือเนี่ย ท่านได้จักเข้าไป จัก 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 จักลง ลืมอีหยังวะ
ปรุง
ทุกคนรอนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ นะคะ จ้า จ้า
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ แคบหมูอร่อยครับ
รอนะคะรอนานๆนะคะ
อุ้ยรอนานๆ
นอนได้เลยจ้ะ ประสาทปูนอนเลยค่ะ
พ่อไปอยู่
อยู่ๆแล้วบ่ค่อยสบายแล้วก็เลย มื้อนี้เราบ่ค่อยสบายแล้วซอยงานแต่ยามมื้อเช้าแล้วก็ ไปนอนนำลูกเราอยู่ในเฮียน
เสียงอะไรอ๋อเสียงรถ
ไปถ่ายรูปคนดังก่อนว่าเรามาถึงที่
อิหยังก่อน
มาถ่ายรูป
ใช่เรามาถึงที่แล้ว
ก็มาถึงที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะที่มาหอดมาถึงจ้า
ตั้งใจเลยค่ะจริงๆจะมาหลายรอบแล้วมา
เลยค่ะ
มาไม่ถึง
ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเยี่ยมมายามแม่หอยจ้าแม่หอยก็เป็นจังสิละจ้า
น่ารักมาก
แอมแอตนะฮะมา
อร่อยไหมครับ แคบหมูอร่อยครับทำเมื่อวานเลย
ระเบิดไม่เผ็ดค่ะ
กรอกเพิ่งทำเสร็จกรอกเมื่อวานครับ
แม่ตัวเล็ก ฮะ